สวัสดีทุกท่านค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะ เข้าสู่อู่หรรษาค่ะ วันนี้จะพามาดูงานกระบะนะคะ ที่ทำขึ้นเสร็จใหม่ ก็จะเป็นรุ่นพี่ใหญ่เลยนะคะ ตัวนี้จะเป็นเมกาหัวแคปค่ะ เครื่องจะเป็น JO8E นะคะ ช่วงล่าง 8 น็อตค่ะ ช่วงล่างกระทะจะเป็น 8 น็อตนะคะ ยาง 9 นะคะ ส่วนตัวคานหน้าเพลาท้ายจะเป็น 7 ตันแท้จากญี่ปุ่นนะคะ ตัวนี้เราก็ได้รีวิวตั้งแต่เป็นหัวลากคัสซีแล้วนะคะ ตัวนี้สภาพสวยเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นหัวเครื่องแล้วก็คัสซีค่ะ ตัวนี้ตอนรีวิวให้ได้ชมนะคะ ลูกค้า สวยๆเลย คันนี้ก็ยังว่างยังโสดนะคะ ตัวนี้สั่งสีได้เลยค่ะ ราคาเริ่มต้นอยู่ที่1 ล้านบาทถ้วนนะคะ ลูกค้าชอบสีไหนนะคะ ถ้ามองหายาง9นะคะ ตัวนี้เป็น 7 ตันแท้จากญี่ปุ่นค่ะ ช่วงล่างเนาะ สเปคกระบะที่ทางร้านนะคะทำขึ้นค่ะ กระบะคันนี้นะคะ ก็จะยาวอยู่ที่ 4 เมตรค่ะ เสาสูงอยู่ที่90 เซนเสาอยู่ประมาณ 1 เมตรนะคะ ฝาข้างความทึบตัวนี้ค่ะ จะทึบอยู่ที่ 60 เซนนะคะ เป็นลาย 3 มิตรค่ะทำกระดูกขั้นกลางให้ด้วยนะคะ ส่วนตัวเสาค่ะ เสาจะใหญ่อยู่ที่ 40 เซนนะคะ ฝาข้างความทึบอยู่ที่ 60 เซนค่ะ ลูกค้า ยังว่างยังโสดนะคะ ท่านไหนที่มองหารถยาง9ค่ะ ตัวนี้นะคะ พร้อมให้สั่งสีสั่งสเปคได้เลยนะคะทำกระบะเสร็จใหม่นะคะ งานเชื่อมกระบะก็จะประมาณนี้ค่ะ ลูกค้า ใหญ่ๆ พี่ใหญ่ของอู่เลย เสร็จกระบะเรียบร้อยแล้วค่ะ รอเข้าทำสีนะคะ ยังไม่ได้เลือกสีค่ะ ถ้าท่านไหนมองหาอยู่มาจับจองรับไปดูแลได้นะคะ รถคันนี้สวยมากไม่ว่าจะเป็นหัวเครื่องแล้วก็คัสซีค่ะ คัสซีนอกนะคะ ตัวนี้ตอนที่เรารีวิวจะเป็นคัสซีหน้าเต็มความยาวอยู่ประมาณเกือบ 7 เมตรได้นะคะ คัสซีสวยตลอดเส้นเลย เป็นคัสซีหน้าเต็มหน้าใหญ่นะคะ เครื่อง 8E ค่ะ 240 ค่ะลูกค้า กระบะทำเสร็จแล้วนะคะ ยาวอยู่ที่ 4 เมตรเลยนะคะ ตัวนี้ หัวสวยมากนะคะ ตัวนี้หัวเดิมๆนะคะ สีบรอนซ์นะคะ จากญี่ปุ่นนะคะลูกค้า วันนี้เราเสร็จกระบะค่ะ รอเข้างานสีอีกรอบนึงเนาะ มาอัปเดตให้ได้รับชมกันเผื่อมีท่านไหนมองหาอยู่นะคะ มาดูตัวจริงคันนี้ได้นะคะ สวยๆสดๆนะคะ เลือกมาให้แล้วเนาะ ลูกค้าท่านไหนนะคะ ที่มองหามาเยี่ยมชมได้นะคะ ที่อู่หรรษาค่ะ สั่งสีได้เลยค่ะลูกค้า สภาพญี่ปุ่นเก่าญี่ปุ่นทั้งคันนะคะ ภายในยังไม่ได้ถอดหรือซักล้างแต่อย่างใดเนาะ คันนี้ก็ทำสีเสร็จถึงจะมารื้อซักล้างนะคะ ลูกค้า มีม่านติดตัวรถให้ด้วยนะคะ ภายในสะอาดมากเลยเนาะ ไม่ค่อยเปื้อนเลยนะคะ บุกันความร้อนใต้หัวเก๋งค่ะ คอนโซลหน้าเนาะ ตัวนี้ หัวสะอาดเลยนะคะ ท่านไหนมองหานะคะ ขอรีวิวเครื่องยนต์เพิ่มเติมได้นะคะ ตัวนี้ก็ จะใช้ตัวยกแบบกดเอานะคะ ลูกค้า เขาเรียกแบบไหนเนาะ สปริงดึงขึ้นนะคะ เป็นหัวสปริงเนาะ สปริงกดขึ้นนะคะ รองดักน้ำมันค่ะ ใส่เพิ่มเติมให้นะคะ ขึ้นกระบะเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ดูงานช่วงล่างของกระบะกันนะคะ ก่อนเข้างานสีนะคะ คันนี้ยังว่างยังโสดค่ะ ท่านไหนที่มองหาอยู่ รถคันนี้สวยมากนะคะ ลูกค้าแนะนำเลย กระบะยาว 4 เมตรนะคะ ระแนง 3 ไม้ค่ะ ฝาข้างความทึบของคันนี้อยู่ที่ 60 เซนนะคะ ลูกค้า ยาวอยู่ที่ 4 เมตร กระบอกดำเป็นกระบอกดำ6 ตันค่ะ สวยๆแบบนี้ยังโสดยังว่างนะคะ ท่านไหนนะคะที่ชอบรุ่นนี้อยากรับเป็นเนื้อคู่ไว้ไปดูแล มาดูคันนี้ได้นะคะ เลือกสีได้เลยที่อู่หรรษาค่ะ รอเข้าทำสีอีกครั้งหนึ่งเนาะ โทรสอบถามเพิ่มเติมได้นะคะ ตามเบอร์ 081 361 9239 ค่ะ 089 277 8549 ยินดีต้อนรับ ยินดีบริการลูกค้าทุกๆท่านนะคะ แวะเข้ามาเยี่ยมชมรถจากทางร้านของเรากันได้ค่ะ ตัวนี้พามาดูเป็นหัวเมกาแคป JO8E ยาง 900 นะคะ กระทะ 8 น็อต ช่วงล่าง 7 ตันค่ะ ยังว่างยังโสดนะคะ แวะเข้ามาจับจองไว้ใช้งานกันได้ค่ะ วันนี้ต้องขอตัวลาไปแล้วค่ะ ไว้เจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ